สรุปดราม่า นักมวยไทย สวมรอยเป็น เพชรศิลา ก่อนโดนไล่ลงชกไม่สมศักดิ์ศรี กลายเป็นดราม่าในวงการมวยไทยทันทีสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึกมวยดีวิถีไทยที่เวทีมวยกองทัพอากาศ เขตดอนเมืองเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยในคู่ระหว่างเพชรศิลาชอ สามพี่น้องกับรณชัยกอ วุฒิชัยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดหลังเกมการชกผ่านเข้าสู่ยกที่ 4 ก่อนที่ทางกรรมการจะไล่เพชรศิลาลงจากเวทีเนื่องจากมองว่าชกไม่สมศักดิ์ศรี อย่างไรก็ตามภายหลังการชกจบลงเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นอีกครั้งเมื่อเพชรศิลาชอ สามพี่น้องนักมวยตัวจริงได้ออกมาชี้ว่าตัวของเขานั้นอยู่ที่ประเทศมาเลเซียและไม่ได้เป็นคนขึ้นชกในไฟต์ดังกล่าว ฝากถึงพี่นักข่าววงการมวยทุกคนด้วยนะครับผมเพชรศิลาชอ สามพี่น้องตอนนี้ยังทำงานอยู่ที่ประเทศมาเลเซียไม่ได้ชกที่รายการดังกล่าวแต่อย่างใด ฝากถึงคนพากย์มวยด้วยนะที่พากย์มั่วขนาดนั้นควรเลิกพากย์มวยได้แล้วครับรู้ด้วยว่ามวยเป็นน้องชายศิลาฤทธิ์ แต่ความจริงผมไม่ได้ขึ้นชกในวันนี้ ก่อนที่ล่าสุดทางรายการมวยดีวิถีไทยได้ออกมาชี้แจงว่านักมวยที่ขึ้นชกในรายการมีชื่อตามสมุดนักมวยที่ออกโดยสำนักงานกกท.จังหวัด สุรินทร์เมื่อวันที่ 4 สค 2568 ว่าเพชรศิลาสิทธิ์เจนศึกแต่ทางทีมงานและตัวนักมวยเองได้แจ้งกับทางรายการขอใช้ชื่อเพชรศิลาชอ สามพี่น้อง โดยทางรายการมีหลักฐานตามที่แนบมาพร้อมนี้และนักมวยที่โดนไล่ลงไม่เกี่ยวข้องกับเพชรศิลาชอ สามพี่น้องที่อยู่ที่ประเทศมาเลเซียแต่อย่างใดทางรายการจึงขอเรียนแจ้งมายังพี่ๆน้องๆแฟนมวยมาณโอกาสนี้